พอดีว่ามีเสื้อหนึ่งตัวที่คุณลูกค้ายังไม่ได้เช็คบิลนะคะรบกวนคุณลูกค้าเช็คบิลด้วยนะคะ
ฉันจ่ายเงินไปแล้วนะ จะไม่ได้เช็คบิลอะไร คุณอย่ามาใส่ร้ายกันนะไร้เสื้อตัวนี้ด้วยใช่ไหมที่คุณอยากได้อะเอาคืนไป
คุณลูกค้าคะ ขอรบกวนเวลาสักครู่นะคะ
มีอะไรเหรอคะ พอดีฉันต้องรีบไปธุระต่อ
พอดีว่ามีเสื้อหนึ่งตัวที่คุณลูกค้ายังไม่ได้เช็คบิลนะคะรบกวนคุณลูกค้าเช็คบิลด้วยนะคะ
ฉันจ่ายเงินไปแล้วนะ จะไม่ได้เช็คบิลอะไร คุณอย่ามาใส่ร้ายกันนะ
พอดีว่า เสื้อคลุมที่คุณลูกค้าใส่อยู่อะค่ะ เป็นเสื้อคลุมของทางร้านนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เช็คบิลเลยค่ะ
นี่คุณจะใส่ร้ายกันมากเกินไปแล้วนะ ฉันไม่เอาก็ได้ไอ้เสื้อผ้าพวกเนี้ย ไร้เสื้อตัวนี้ด้วยใช่ไหมที่คุณอยากได้อะเอาคืนไป
พอพออย่าทะเลาะกัน กี้ คุณก็ใจเย็นๆหน่อยสิ
มีอะไรเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นแพท
ขอโทษค่ะคุณแอนพอดีว่าแพทลืมคิดเงินคุณลูกค้าท่านนี้เป็นหนึ่งตัวค่ะก็เลยเกิดปัญหา
เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ เอ่อ เรื่องเนี้ยเป็นความผิดของทางร้านเราอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เงินที่จ่ายยังไม่ครบอ่ะเดี๋ยวผมจ่ายให้เอง
อาร์ตคะพนักงานคนนี้ลืมคิดเงิน มันไม่ใช่ความผิดของเราสักหน่อย แล้วทำไมเราต้องจ่ายด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะ เสื้อตัวเนี้ยฉันไม่ได้อยากจะได้แล้วด้วย
ไม่เป็นไรกี้ ผมจ่ายเอง
กี้บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิคะ ถ้าคุณจะจ่ายอ่ะก็เลิกกันไปเลย
เอ่อ คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ เอาแบบนี้ดีไหมคะ เรื่องเนี้ยถือว่าเป็นความสะเพร่าของทางร้านเรา เสื้อคลุมตัวเนี้ยคุณลูกค้ารับไว้เถอะค่ะ ถือว่าเป็นความผิดพลาดของทางร้านเราค่ะ
ก็ยังดีนะที่ยังรู้ตัว
แพทส่งถุงมา ต้องขอโทษคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ
คุณจะจ่ายทำไม ไม่ใช่ความผิดของเราสักหน่อย คุณรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันมา
แพท ไหนบอกสิว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้
แพทขอโทษจริงๆนะคะคุณแอน พอดีว่าตอนนั้นน่ะในร้านวุ่นวายมากแพทก็เลยไม่ทันเช็คดูให้ดีก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ เธอไม่ต้องคิดมากหรอก ส่วนเรื่องเสื้อตัวนั้นน่ะ ช่างมันเถอะ เธอคิดเงินที่ฉันก็แล้วกัน เงินเดือนเธออะยิ่งน้อยๆอยู่ด้วย
ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะคุณแอน แพทเป็นคนทำผิด แพทก็ต้องชดใช้เองค่ะ
ไม่เป็นไร แค่เนี้ย เธอก็ได้รับบทเรียนมากพอแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ฉันตัดสินใจไปแล้ว ฉันไม่คืนคำ ออกไปดูหน้าร้านต่อไป
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแอน
คุณคะ เออคุณไม่ต้องจ่ายหรอกค่ะ เสื้อตัวนั้นน่ะถือว่าเป็นแทนคำขอโทษจากทางร้านเราค่ะ
ผมอยากจ่ายจริงๆครับ ผมรู้ว่าการทำธุรกิจในเวลาเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วอีกอย่างอ่ะ ผมเป็นคนพาเธอมาครับ ถ้าผมไม่จ่าย ผมก็รู้สึกละอายใจอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้า ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เอ่อคุณกลับไปดูร้านต่อได้แล้วครับ ผมไม่รบกวนคุณละ
ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนร้านเรา
อาร์ตคะ ทำไมคุณไม่รอฉันล่ะคะ วันนี้อากาศดีจังเลยนะคะ แถมกี้ยังได้เสื้อมาฟรีอีกด้วย เราไปไหนกันดีคะ เราไปกินข้าวกันดีไหม
ผมไม่ว่างแล้ว ผมจะกลับไปประชุมที่บริษัท
เดี๋ยวสิคะอาร์ต ไหนคุณบอกว่าวันนี้คุณว่างให้กี้ทั้งวันไง หรือว่าคุณโกรธเรื่องในร้านเมื่อกี้เหรอ
ใช่ ผมโกรธ ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนไม่มีมารยาทและเห็นแก่ตัวขนาดเนี้ย
อาร์ตคะ เรื่องในร้านมันก็แค่เรื่องเล็กน้อยเอง คุณจะไปสนใจทำไม
เรื่องเล็กเหรอกี้ การมีมารยาทอ่ะและการให้เกียรติคนอื่นอ่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำใช่ เรื่องเล็กที่คุณว่าเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตก็ได้ในอนาคตแค่เสื้อตัวเดียวเนี่ยคุณยังไม่ยอมจ่ายเลยทั้งยังยอมให้พนักงานเอาให้คุณอีกอ่ะแทนที่คุณจะจ่ายเขาไปดีๆคุณรู้จักไหมการเอาใจเขามาใส่ใจเราอ่ะถ้าทุกคนล้วนเป็นแบบคุณหมดอ่ะสังคมของเราจะเป็นยังไงเราเข้ากันไม่ได้เลยสักนิดอ่ะ
อาร์ตคะ คือว่ากี้
ไม่ต้องพูดละและคุณจำเอาไว้ด้วยนะถ้าคุณอยากจะได้อะไรจากใครอ่ะคุณก็ควรทำแบบนั้นให้กับคนอื่นก่อนไม่ใช่ทำตัวไม่มีมารยาทแต่อยากจะให้คนอื่นมีมารยาทกับตัวเองอะตอนเนี้ยสิ่งที่มีค่าที่สุดในสายตาของผมก็คือเสื้อคลุมตัวนี้เท่านั้นแหละคุณไม่เหมาะที่จะเป็นแฟนผมเลยด้วยซ้ำเราเลิกกันเถอะนะ
อาร์ตคะ อาร์ตคะ อาร์ต อาร์ต